โย มาเจอกันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นขี้หูแฉะนะครับ เราทำเหมือนเดิมเลยครับ ใช้อันมนและก็ใหญ่สุดของเรา แซะแล้วก็งัด ขี้หูมันก็จะติดออกมาเองนะครับ อืม อ๋อ อืม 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 เดี๋ยวผมจะพยายามที่จะ เอามันออกมาเป็นก้อนเดียวนะ แซะแล้วก็งัดอ่า ใช่ใช่ yes ใช่ หลุดมาละโอเค โอเค นี่ไง ก้อนมาหือมาเลย โอ้ ใหญ่มาก นี่เราก็ยังแซะนะ ค่อยๆไปทีละจุดนะครับ โอเค โอ้อันนี้เป็นแผ่นบางๆถึงโซนด้านใน เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอันแซะซะแล้ว เปลี่ยนมาเป็นอันขาว เราใช้อันขาวนะครับ โอเค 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 ใช้ครีมหนีบ อันนี้มันเป็นแผ่นบางๆจากตรงกลาง จับแล้วก็ ยืดเขาออกมาแล้วโยกออกมา โอเค ใช่ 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 yes จบครับ โอ้ ขี้หูเพียบ เราก็ค่อยๆทำต่อ อ่า ถึงแม้จะไม่ได้ออกมาเป็นชุดเดียว แต่ก็ออกมานะ เรายังคงแซะ แล้วก็งัดให้เขาติดตรงปลายมาอย่างเดียว อืม โอเค แซะ เย่จบ อ๋อ ขอบมันเป็นขอบขอบด้านนอกนี่นะครับ เราก็ แสะแล้วก็งัดขึ้นมา เป็นขี้หูแจะ <coughs> รอบนอกนะครับ ตรงกลางมีแผ่นบางน้อยเดียวเอง มีไม่ได้เยอะ ใช่ไหม ใส่น้ำยาละลายขี้หูเข้าไป แล้วก็ค่อยๆแซะ ใช่ ถ้าไม่ได้อยากซื้อน้ำยาละลายขี้หู น้ำเกลือก็ได้ครับ น้ำเกลือก็สะอาด แต่ว่า แช่ไว้นานหน่อยอะครับ อืม อืม อืมยังมีเศษหลงเหลืออยู่ มุมนี้เรามองข้ามไปได้ไงเนี่ย พอโดนน้ำยาทำละลายเขาฟูขึ้นมาเลยครับ เนี่ย ขี้หูไม่ได้เยอะนะครับ โอเค ใช่ไหม แต่เนี้ยหมดของจริงแล้วมะ โอ้แม่ อืม เหลืออีกน้อยเดียว แสะแล้วก็งัดไป เอ้า ดันไม่ออกอีก ต้องเปลี่ยนอัน แสะเบาๆ เอ้า จะหนีบแล้วดึงออกมาแล้วนะครับ เหนียวมาก ขาดตอนไปหนึ่ง เนี่ยครับ มันเป็นแผ่นเหนียวๆตรงกลางนี่นี่
อืม
แน่นใช่ไหม
อ๋อ
พอแยกออกจากเนื้อรู้สึกเลยใช่ไหม
อืมเบา
อืม นั่นแหละ จบจบครับ เห็นไหมครับ อานุภาพของยาละลายขี้หู คือมองไปทีแรกเดี๋ยวมันก็เป็นแผ่นเหมือนธรรมดาไม่มีหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเจอน้ำยาละลายขี้หูเข้าไปมันก็ฟูขึ้นมาเลยอะครับ มันแอบ มันแอบ เป็นแผ่นเหนียวเหนียวบางบาง โอเค ก่อนนะ เดี๋ยวจะปั่นสำลีอีกสักครั้งหนึ่ง อืม โอเค ช้าๆ เรายังจะปั่นอีกหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าจะไปเอาความชื้นตรงขอบแก้วหูออกมา ทำเป็นแหลมเล็ก แล้วก็ยาวๆ โอเค ตอนนี้ติดแก้วหูแล้ว ก็หมุนหมุนหมุน คือเราจะไม่ปั่นนานนะครับ เพราะว่า หูนี้จะอักเสบง่าย มันก็จะเป็นเฉพาะคนนะครับ เพราะว่าตอนดึงออกมานี่ มันเหมือนหนังบางๆที่เหนียวติดหนังแล้วก็ลอกออกมาเลยเมื่อกี้ครับ แล้วผิวเขาจะบางลงทันทีเลยผิวผนังหู โอเคเราไปข้างนู้นกัน เรามาเริ่มกันต่อที่ข้างขวา ข้างขวาก็ยังเหมือนข้างซ้ายนะครับ แต่อาจจะน้อยกว่า ขี้หูก็ยังเป็นแฉะๆอย่างเงี้ยครับ แต่เรายังไม่รู้ว่าจะมีแผ่นเหนียวๆด้านในไหม ผมยังใช้วิธีแซะแล้วก็งัดเหมือนเดิม เออติดออกมาเลย ใช้วิธีแซะแล้วก็งัดออกมา อ๋อ จะมี เหนียวเหนียวด้านในไหมตัวบอยเฉพาะตรงกลาง เอาเอาเอา ต้องใช้ครีมคีบแล้ว เหมือนจะมี เล็กน้อย โอ้ยออกมาแบบขาดตอนอีก เดี๋ยวนะ เอ้าทำไมไม่หลุดวะ ขี้หูมันติดทีมคีบมันจะเอามาคีบอีกเที่ยวหนึ่ง เอ้า โอเค เอาขาดตอนอีก เอาใหม่เอาใหม่ ต้องเปลี่ยนที่แซะแล้วครับ อืม แซะจากด้านบนลงมาเลยนะครับ อ่าเนี่ยติดออกมาแล้ว ชุดนี้ อ่า ชุดนี้ก็ออกมาง่ายๆเลยนะครับ เอ้า ดังติดเครื่องมือดูไม่ ครบโอเค โอเค โอเค ใช่ไหมดูสิใช่ไหม โอ้ขี้หู ไหนดูซิว่ามีเหนียวเหนียวข้างในไหม ไม่น่าจะมี บดหายละจำ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำยานะครับ ถ้ามันมีเดี๋ยวมันก็ฟูขึ้นมาอีกหมายถึงตัวเหนียวเหนียวตรงกลางด้านในนะครับเหมือนข้างนู้นนะ มีไหม อืม เดี๋ยวเรากำลังจะใช้สำลี โอ้ หลังจากเมื่อวันเสาร์ ทานเบียร์เยอะไปหน่อยอะ วันนี้ คอก็ยังไม่หายเลย เดี๋ยววันพุธเนี่ยเจอเมืองทองในฟุตบอล เอฟ เอ คัพอีกแต่วันนี้ที่ผมอัดเทปอยู่เนี่ยคือวันจันทร์นะครับ เมื่อเช้าก็ตื่นสาย เลยไม่ได้ลงคลิป ก็ยังมีคลิปเอ่อ อำเภอฝางอยู่นะครับคนเชียงใหม่ขี่รถมาแคะหูที่นี่ อันนี้เป็นคลิป บ้านดู หมาตาหมาตา อืม เราก็ใช้สำลีเล็กๆบางๆนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปที่ ขอบแก้วหูแล้วนะ ตรงนี้ต้องเล็กหน่อย โอเค ไปซึมซับ ด้านในแล้วครับโอเค อ่าใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวทำอีกสักสองเที่ยวความชื้นด้านในก็น่าจะหมดแล้วนะครับ อ่าขี้หูออกมาแล้วหลุดมันติดออกมาด้วยนะครับ เคาะเลย โอเค ผมใช้สำลีเสร็จแล้วนะ ข้างในก็โล่งหมดแล้วเดี๋ยวผมจะให้มาดูขี้หูโดยรวมกัน เมื่อกี้เงียบไปก็เพราะมัวแต่คิดเรื่องอื่น <laughs> ปกติจะคิดดังๆแล้วก็พูด วันนี้แบบลืมแล้วก็อีกอย่างคอมันยังแบบฝืดๆอยู่เลยมาเรามาดูคลิปกัน ไปดูคลิปเราดูขี้หูรวมๆกัน เป็นไงเยอะไหม เยอะมากเลยใช่ไหม โอ้ เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย